มาก็ได้ อ่ะเรามาหลับตาดูกัน เป็นชื่อที่สามสิบแปด สามสิบเก้าแล้วประมาณนี้แหละ อาลีอ่ะซิ่วเจินบอกอาลี คนที่มีคำว่าลีอยู่ในชื่อจะเป็นคนที่โตกว่าวัย โตกว่าวัยเช่นโตเป็นสาววัย หรือว่าเป็นคนตัวโต อวบๆกระดูกใหญ่ๆหรืออาจจะกระดูกเล็กแต่เนื้อเยอะ จำม่ำอะไรเงี้ย นี่เราพูดถึงตั้งแต่เด็กนะ ฉะนั้นคนที่สลาสลาลีอ่ะ หรือว่าอะไรนะเมื่อกี้ อาลี อะไรก็ได้นะอาจารย์อาจารีอ่า คือคนที่มีคำว่าลีเนี่ยจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูง โตกว่าวัย แล้วก็เป็นคนที่ฟังเยอะ ชอบฟัง ฟังเพลง ฟังเรื่องราวฟังข่าวฟังเรื่องนู้นเรื่องนี้เป็นคนชอบฟัง หรืออาจจะแบบ มี Walkman มี headphone ตลอดเวลาหรือคุยโทรศัพท์ฟังบ่อยๆ คือเป็นคนที่แบบ เขาจะมีเรื่องที่เขาอยากฟังเช่นฟังธรรมะ ฟังเพลง ฟังข่าว ฟังการเมือง หรือฟังเรื่องราวที่ บันเทิงใจ ฉะนั้นคนที่มีคำว่าลีเนี่ย เป็นนักฟังที่ดีมากเพราะว่าชอบฟัง แล้วก็เป็นคนที่โตกว่าวัยมีวุฒิภาวะสูง เมียผมบอกแม่นตั้งแต่คำแรกแม่นมากฮ่าฮ่าทุกคนบอกแม่นหมดเลยศิรินทิพย์บอกแม่นสุดๆฉะนั้นแต่อย่าลืมว่าคนที่มีคำว่าลีอยู่ในชื่อจริงเนี่ยก็จะเป็นคนมีสองแบบหนึ่งกระดูกใหญ่ตัวใหญ่อวบหรืออาจจะกระดูกเล็กแต่จ้ำม่ำเนื้อเยอะ ฉะนั้นก็จะเป็นคนที่ ลักษณะแบบนั้นแต่คนที่มีคำว่าลีส่วนใหญ่จะเปลี่ยนสีผิว ถ้าขาวก็จะค้ำตอนโต ถ้าจะค้ำก็จะขาวตอนโตฉะนั้นแล้วแต่ มันก็จะเป็นแค่แบบนี้แหละหมอชบาบอกแม่นมากค่ะ อ่ะ ฉะนั้น คนชื่อลีก็จะเป็นอย่างนี้นะอ่ะมาดูต่อ คนที่มีคำว่าลีอยู่ในชื่อนะเช่นสุนารีอาลีนะลาลีลาวดีใครก็แล้วแต่เขาจะเป็นคนรักเส้นผมมา รักเส้นผมรักผิวรักใบหน้ารักส่วนไหนส่วนหนึ่งของชีวิตอ่ะฉันรู้สึกฉันภูมิใจที่สุดเลยเช่นฉันก้นสวย ฉันนมสวย ฉันผมสวย หรือว่าฉันหน้าเรียวหน้าเนียนผิวเนียนฉันเป็นคนชอบอะไรที่